สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะสอนโหลดเกม Kamen Rider Storm Hero อย่างนี้นะครับ แล้วก็สอนโหลดไอ Play Store ของต่างประเทศด้วยนะครับ ก็เข้าไปที่ Google เขียนไปนะครับ QOO APP อย่างนี้นะครับ กดไปที่แรกนะครับ กดอันแรกเลยนะครับ อันเนี้ย มาฮะที่เป็นรูปอย่างเงี้ยนะครับ ที่รูปเหมือนข้างบนตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ เน็ตไม่มีสัญญาณโอ้โห ดีจริง ออกแล้วเข้าโหลดใหม่ดีกว่า นี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงสีฟ้าตรงนี้นะครับ ที่ไม่ใช่ตัวอักษร ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ที่อยู่ใต้รูปภาพนะครับ นะครับ มันจะขึ้นมาเลยนะครับ ลบทิ้ง โอเค แล้วก็กดไปที่ตั้งค่าแล้วก็กดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปไอ้รูปตรงนี้อันเนี้ย นะครับ แล้วกดติดตั้งนะครับ แล้วก็มาดูวิธีโหลดเกม Kamen Rider Storm Hero กันเลยนะครับ นี่นะครับ Kamen Rider Storm Hero พิมพ์ไปเลยนะครับ แต่มันคงมีขึ้นให้อยู่แล้วล่ะ ก็กดไปเลยนะครับ คือของผมโหลดมาแล้วทุกคนก็ต้องกดดาวน์โหลดคำว่าดาวน์โหลด ดาวน์โหลดของเขาจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค ผมขอจบแค่นี้ดีกว่าครับ มีเรื่องอะไรอยากจะถามก็ถามแสดงความคิดเห็นได้นะครับ